เฮ้ย
น้องอะไรเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ยผมหิวข้าวครับ
อะไรเนี่ย น้องมาได้ยังไงเนี่ย
หิวข้าวครับพี่
ฮะเป็นใครอะเนี่ยโอ้ยน้องเป็นไรเนี่ย
หิวข้าวครับพี่
โอ้ยแล้วมาจากไหนเนี่ยลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนโอ้ย
ครับ
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาข้าวกินไปนั่งไปนั่งก่อนไปนั่งที่บ้านก่อนนะนั่งก่อนนะ
หิวข้าวครับพี่ ผมตกงานครับพี่ผมไม่มีตังค์กินข้าวเลย
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวพี่หางานให้ได้นะที่นี่สวนลำไยมีงานเยอะเดี๋ยวพี่หาข้าวให้กินนะ
เฮ้ย พี่สาวเอาใครมาบ้านวะเนี่ยโทรไปก็ไม่รับสายอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะรอแป๊บนึง
เฮ้ยใครอะ พี่กรณ์ช่วยไปดูเออพี่สาวหน่อยค่ะ ไม่รู้เอาใครเข้ามาในบ้านเนี่ย ปุ้ยโทรไปก็ไม่รับสาย ค่ะ ค่ะด่วนเลยนะคะ
เอาน้องจะไปไหนอะมานั่งกินก่อนลูกมานั่งกินก่อน
อ๋อ ผม ปวดท้องครับพี่แล้วก็หิวด้วย
เย็นๆ อ๋อแล้วอ๋อนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนกินก่อนนะเดี๋ยวพี่เอาข้าวให้นะ
ครับ ครับ
เฮ้ยพี่สาวระวัง
เฮ้ยเสียงใครวะ เฮ้ย
ไปด้วยคนกลับมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยจับผมทำไมเนี่ย
เนี่ย
เออ
นี่แหละมันเข้าบ้านมา
ไอ้ผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออไม่ได้ทำเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดจ้า ดีนะที่ติดกล้องวงจรปิดพูดได้
เฮ้ย
ใช่เนี่ยอุตส่าห์ช่วยมันนะเอาข้าวให้กินเอาจับเข้าคุกไปเลยแบบนี้จับเข้าคุกไปเลย
ไปเลยไปกินข้าวฟรีเลยมึงอะ
โอ๊ย